ลพิชาบุญรักษาค่ะเป็นแม่ค้าขายของอยู่ที่ตลาดค่ะ กังวลเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุไหมก็กังวลค่ะเพราะว่าต่อให้ไม่เป็นแม่ค้ายังไงเรื่องอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลาอยู่แล้วยิ่งพอเราเป็นแม่ค้าเนี่ยอยู่กับการขายของทำทำของสินค้าขายอ่ะมันเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็เราเป็นคนเข้าใช้แอป TrueMoney อยู่แล้วค่ะก็เข้าไปใช้จ่ายอะไรเงี้ยปกติแล้วพอดีเห็นแอปตัวเนี้ยเด้งไม่ใช่แอปเนาะเป็นหน้าโฆษณาของสินค้าตัวเนี้ยเด้งเข้ามาเราก็เลยเออกดเข้าไปดูรายละเอียดประกันซึ่งจริงๆเราจะเข้าไปหาประกันสุขภาพ เราก็ไปเจอตัวนี้ก็เลยอ่านรายละเอียดก็เลยเออซื้อซื้อไว้ค่ะด้วยเรื่องของราคาค่ะแล้วก็ความน่าเชื่อถือที่เวลาเขาเขาผูกกับทูอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันก็น่าเชื่อถืออะค่ะแล้วก็ราคาถูกก็เลยเลือกซื้อตัวนี้เก็บไว้เพราะเราใช้แอปตัวนี้ประจำอยู่แล้วมันกดกดซื้อกดผูกไปเลยว่าให้หักอัตโนมัติผ่าน TrueMoney มันก็ง่ายค่ะ ก็คือเราก็ค้าขายปกติเนาะทีนี้วันนั้นนะคะมันมันจะมีถังน้ำแข็งที่ร้านค้าจะต้องใช้เป็นถังไซส์ใหญ่ซึ่งฝามันจะหนักมากเรากำลังแบบเอาของในถังแล้วก็ฝาถังน้ำแข็งอะค่ะมันไม่ได้ล็อกไว้มันก็ ล้มลงมามือเราอะจับขอบฝาถังอยู่มันก็เลยกระแทกไปที่มือค่ะมือก็เลย มันเหมือนขึ้นเป็นผิดรูปอะค่ะเพราะว่ามันบวมเหมือนกระดูกจะแตกเออก็เลยต้องไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลยแต่พอเรารู้ว่าเรามีประกันตัวเนี้ยเออแน่นอนมันเข้าเอกชนอะมันไวเออเรามีประกันตัวนี้แล้วก็รายชื่อโรงพยาบาลก็คือครอบคลุมโรงพยาบาลนี้อยู่เราก็ไปได้เลยค่ะ เคลมง่ายค่ะเพราะว่าติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างง่ายตอนแรกก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องรายละเอียดเราก็โทรไปหาติดต่อเจ้าหน้าที่เลยสองสายเจ้าหน้าที่รับเราก็ถามเรื่องรายละเอียดว่าเออเราต้องสำรองจ่ายใช่ไหมถ้าเราสำรองจ่ายไปเราต้องการเอกสารอะไรบ้างเขาก็แจ้งเรื่องเอกสารมาเราก็แจ้งที่โรงพยาบาลอีกทีนึงว่าเรามีประกันนะต้องการเอกสารตัวนี้ตัวนี้แค่นั้นเลยค่ะพอได้เอกสารออกมาเราก็ถามเขาว่าส่งส่งทางไหนอืมเราก็มีให้เลือกส่งอีเมลกับส่งไปรษณีย์เราก็ส่งทางไปรษณีย์ไปค่ะ ถ้าเราไม่มีประกันคือมันก็จะต้องคิดหนักนะเพราะว่าคนเป็นแม่ค้าไม่อยากเสียเวลาแบบทั้งวันในการไปโรงพยาบาลหรอกแล้วก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะได้รักษาแบบไหนด้วยเออแต่พอมีประกันมันก็เราว่าใครๆก็ควรมีประกันอะค่ะมันทำให้เราสบายใจในการใช้ชีวิตใครๆก็คงไม่อยากเสียเวลากับโรงพยาบาลทั้งวันเรามีประกันมันง่ายค่ะเลือกเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่ใกล้ๆเราเงี้ยแป๊บเดียวค่ะมันสบายใจกว่าที่จะมีค่ะ อย่างประกันตัวนี้ค่ะราคาสี่สิบห้าบาทถ้าเราไม่ซื้อจริงๆวันนั้นเราอาจจะต้องเสีย สามพันหกร้อย แล้วก็เราไม่รู้ว่าวันเดียวมันจะจบไหมเพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุอ่ะบางทีมันอาจจะต่อเนื่องหลายๆวันอ่ะการมีประกันอะค่ะมันสี่สิบห้าบาทกับสามสิบกับ สามพัน กว่าบาทอะค่ะมันมันต่างกันเยอะอะค่ะแล้วก็ความสบายใจด้วยค่ะ หนึ่งเรื่องราคาถูกแล้วก็ที่ที่เราชอบก็คือติดต่อติดต่อพนักงานง่ายค่ะให้ให้ข้อมูลแบบ ทีเดียวครบถ้วนค่ะ แล้วทำให้เราสามารถแบบ มันมันไปต่อได้เลยไม่ต้องคอยติดต่อว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อเงี้ยคือหลังจากที่เราติดต่อเขาคือแค่ครั้งเดียวเลยส่งเอกสารแล้วก็รอแค่นั้นเลยค่ะมันมันง่ายค่ะอะไรที่มันมันง่ายไม่ต้องจำไม่ต้องกดอะค่ะคือผูกตั้งแต่แรกทีเดียวจบ จบค่ะ อยากบอกว่ามันถูกค่ะ ง่ายแล้วก็เคลมได้จริงค่ะ ชีวิตเราเนาะซื้อเถอะอืมค่ะ